พลังงานจากหน้าไพ่ที่สะท้อนออกมาบีบี้มองว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลักๆการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในเรื่องงานของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะบางท่านเองนะมีเกณฑ์ในเรื่องราวของการย้ายงาน บางคนเองนะคะอาจจะเป็นการ เปลี่ยนถิ่นที่อยู่ไปเลยนะคะคือนอกจากเปลี่ยนงานแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดิมที่ตัวเองเคยอยู่และไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดิมที่เคยทำงานอยู่แล้วนะคะไปอยู่ที่อื่นที่ใหม่แล้วนะคะแล้วก็บางท่านเองนะคะถ้าทำธุรกิจนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของธุรกิจบางอย่างเกิดขึ้นจบอย่างหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งนะคะแนวโน้มมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมีในเรื่องราวของการตัดสินใจหรือจบในเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับงานที่คุณทำมาก่อนหน้านี้แล้ว กำลังอยู่ในช่วงระหว่างการก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะเริ่มอีกโปรเจกต์หนึ่งหรืออะไรอีกอย่างหนึ่งเข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะไม่ได้บอกว่าจบอันนี้ไปแล้วถูกทิ้งแบบทิ้งช่วงนานไม่ใช่มันเหมือนกับว่าคุณรู้แล้วว่ามันถึงเวลาแล้วมันจบสิ่งนี้เพื่อที่กำลังจะเอาพละกำลังหรือเวลาของคุณเนี่ยไปใช้กับงานอีกอย่างหนึ่งที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะอันนี้คืออย่างหนึ่งนะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มที่สังเกตเห็นได้ชัด keyword สำคัญในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี้ มันคือการเปลี่ยนไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะคะถามว่าเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนไปอยู่ในสิ่งที่ดีกว่าก็ว่าได้นะคะสิ้นสุดในบางในบางบริบทนะคะของเรื่องของงานไปแต่ขยับตัวเองไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีเพียงแต่ในระยะแรกๆมันอาจจะเป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าทำความรู้สึกยากหน่อยนะคะบางคนอาจจะคุ้นชินกับการเคยทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นเวลานาน แล้วพอเราต้องยุติบทบาทตรงนั้นไปแล้วไปเริ่มต้นกับการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่หรือทำอะไรแบบใหม่ในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นตัวเองเอาซะเลยเราเราไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มาก่อนนะแล้วมันรู้สึกเหมือนอึดอัดใจมันรู้สึกเหมือนกับว่ายังค้นหาตัวเองไม่เจอมันใช่เราจริงๆไหมอะไรเงี้ยนะคะไพ่บอกว่า ให้คุณที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยสบายใจเถอะค่ะระยะแรกมันอาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติธรรมดาของมนุษย์เราเวลาเราไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยมาก่อนอาจจะรู้สึกว่าเออมันมันไม่ใช่เราหรอกมั้งคงไม่ใช่เรามั้งหรือว่าเราคงทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไพ่บอกว่าคุณลองให้เวลากับมันก่อนแล้วลองให้โอกาสตัวเองด้วยในการลองทำสิ่งต่างๆอันเป็นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นหลังจากการสิ้นสุดบทบาทบางอย่างลงนะคะฉะนั้นเนี่ย แนวโน้มตรงนี้เองบีบี้มองว่าหลายท่านเองที่ เขาเรียกว่าอาจจะรอในเรื่องราวของโอกาสใหม่ๆเข้ามาบี้เชื่อว่ามันจะมาแน่นอนแต่มันจะต้องสิ้นสุดสิ่งเก่าๆออกไปก่อนเนาะถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นะคะทีนี้เนี่ยเอ่อ บางคนเองนะคะเขาเรียกว่าถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเช่นนะที่ลึกลงไปหน่อยเช่นบางคนอาจจะเสียตำแหน่งนี้ไปแต่ไปได้บทบาทหน้าที่ใหม่ขึ้นมานะคะตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งนะคะหรือแม้แต่คนที่ทำธุรกิจเองก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะพิจารณายุติบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มธุรกิจบางอย่างของตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะคะเดือนนี้มองว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานของชาวลัคนาราศีสิงห์มันเป็นอะไรที่ อาจจะช็อกความรู้สึกหน่อยคือเปลี่ยนแบบ เราอยู่กับจุดนั้นมานานแล้วอย่างที่บอกนะคะฉะนั้นให้ให้พลังงานกำลังใจกับตัวเองเยอะๆในการต้อนรับพลังงานบวกๆที่จะเข้ามาในเดือนเมษายนนี้ด้วยเนาะเพราะมันเป็นเรื่องของการ จบบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นบางอย่างนะคะทีนี้ในเรื่องราวของการเงินเป็นยังไงกันบ้างนะเดือนนี้บีบี้มองอย่างนี้ค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ บี้มองว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นไม่ได้เดินทางคนเดียวอะ่ะมันเป็นการใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทางเอาเรื่องของการใช้ก่อนเนาะเรื่องของการเข้ามาเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ที่นึกออกนะคือมันมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปกับครอบครัวหรือคนในครอบครัวหรือคนที่สนิทกันเพื่อนฝูงหรือพี่น้องอ่ะเหมือนชักชวนกันไปในที่ที่ไกลๆหน่อยบางท่านเองที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี้มีโอกาสหอบลูกจูงหลานพาคุณพ่อคุณแม่ไปไกลถึงต่างประเทศค่ะนะคะเรียกว่ายกขบวนกันไปแล้วมันเป็นช่วงเวลาดีๆร่วมกันอ่ะเพราะว่าในไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยมันไม่ได้เป็นคนเดียวอ่ะมันเป็นการเหมือนแบบ ไปกับคนที่รู้สึกดีด้วยกันเพื่อนกันก็ได้อ่ะหรือแบบว่าพาคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยพี่น้องกันในหมู่เครือญาติกันนะแล้วขนกันไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นเลยที่เห็นนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะส่วนหนึ่งตรงนี้นะคะทีนี้ถามว่า แล้วถ้าในเรื่องของเกณฑ์การรับเข้ามาล่ะ บี้มองว่าจากพลังงานหน้าไพ่ที่สะท้อนขึ้นมามีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนนี้จะได้เกณฑ์จะได้เงินค่ะขออภัยจะได้เงินจากคนต่างชาติต่างภาษา เออนะคือมันจะมีแหล่งรายได้หรืออะไรเข้ามาที่คุณอาจจะได้จากนักท่องเที่ยวก็ดีหรือคนที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกันกับเราอะนะบางคนบอกภาษาคนใช่ไหมที่ไม่ใช่นะคือภาษาคนเนี่ยเราพูดอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าภาษาภาษาอังกฤษภาษาอะไรก็ได้เงี้ยที่เป็นภาษาแบบ ภาษาท่องเที่ยวภาษาที่นักท่องเที่ยวเขาใช้กันอะเออนะก็จะมีเกณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะบี้มองอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณเองที่ใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่เป็นนักลงทุนอยู่ด้วยนะคะนะมีอีกมีอีกบทบาทหนึ่งที่เป็นนักลงทุนด้วยเกณฑ์ที่คุณถ้าคุณไปลงทุนอะไรเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศอะ เดือนเมษาเองมันจะเป็นอะไรที่ มันจะสร้างความสบายอกสบายใจให้กับคุณพอสมควรเลยนะเรียกง่ายๆว่ามีโอกาสที่จะทำกำไรทำตัวเลขได้ดีอะในช่วงเดือนเมษายนนี้โดยเฉพาะการลงทุนที่เป็นอะไรที่อยู่ต่างประเทศ นะคะบางคนอาจจะซื้อหุ้นที่เป็นหุ้นต่างประเทศหรือกองทุนอ่ะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเนาะหรือบางคนอาจจะแบบไปลงทุนอะไรสักอย่างนึงอ่ะที่แบบเขาเรียกอะไรนะเช่นอ่ะอีกอย่างนึงที่เห็นชัดหน่อยเช่นเหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรนะเงินตราต่างประเทศเหรอเออนะบางคนก็มองสกุลเงินอะไรพวกนี้เอาไว้เก็บเก็บเอาไว้ตอนค่าเงินที่มันแบบ ค่าเงินไทยเราเขาเรียกนะค่าเงินมันมันมันถูกอยู่ใช่ไหมแล้วคุณก็มาถือโอกาสทำกำไรตอนที่มันดีดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะไพ่บอกว่าเดือนนี้จะมีโอกาสได้ผลกำไรหรือเงินที่มาจากการลงทุนจากต่างประเทศถือว่า work เลยทีเดียวนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่ะอันนี้ชัดเจนแล้วนะคะนะกับเรื่องของการเงินนะคะทีนี้ เดือนนี้ถ้าบางคนบอกไม่ได้ไปต่างประเทศชาวราศีสิงห์บางท่านบอกว่าฉันยังไม่ได้ไปเอาในประเทศก่อนก็บอกเลยว่ามีโอกาสในเดือนนี้จะโดดเด่นมากคือคุณใช้จ่ายเงินไปกับการไปท่องเที่ยวอะ ไปกันแบบครอบครัวบางคนไม่ได้ไปเที่ยวเฉยๆคือไปหาครอบครัวก็ได้นะคะแต่ต้องมีการเจอกันนะไม่ได้ไปแบบโดดๆคนเดียวอะเอออย่างที่บอกไปนะทีนี้ความรักและความสัมพันธ์สำหรับคนโสดก่อน พลังงานของไพ่มีความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว ใครเข้ามายังไงมีลูกล่อลูกชนยังไงชาวราศีสิงห์ที่เป็นคนโสดรู้หมด นะคะเรียกง่ายๆว่าเอ่อเซนส์แม่นนะคะเซนส์แม่นแบบนิดนึงเนี่ยปลายตาปริ๊ดเดียวคุณรู้เลยคนนี้เข้ามาคิดอะไรอยู่คนนี้จะเข้ามาเป็นมิตรดีไหมหรือเข้ามาแค่แบบหมาหยอกไก่อะไรเงี้ยคือคุณจะดูออกหมดเลยนะคะในห้วงของเดือนเมษายนนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่บอกว่าเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดคุณจะมีพลังงานของการสกรีนและสแกนคนแล้วทันคนมากๆเลยทีเดียวนะคะสามารถแยกแยะได้ว่าคนนี้เข้ามาแล้วจะดีกับชีวิตตัวเองจริงไหมเจตนาซ่อนเร้นมีอะไรมาบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นถ้าดูจากหน้าไพ่พี่มองว่าคุณยังคงโฟกัสกับตัวเองอะนะยังไม่ให้ยังไม่ให้น้ำหนักสำหรับคนโสดนะยังไม่ให้น้ำหนักกับใครที่เข้ามา ในช่วงเดือนนี้มากนักแต่ดูคนออกไหมดูออกนะคะส่วนในกรณีคนมีคู่เองนะคะไพ่บอกว่า เอ่อ คุณสามารถอยู่ร่วมกันกับความแตกต่างได้หมายความว่าอะไรตัวคุณเองนั้นอาจจะชอบความสงบอีกคนอาจจะชอบความตื่นเต้นท้าทายใดๆก็ไม่รู้แหละแต่ไพ่บอกว่า เอ้ยไม่เป็นไรต่อให้มันมีความแตกต่างกันในเอ่อเขาเรียกความชอบหรืออะไรนะระหว่างกันระหว่างคุณกับคู่รักของคุณเนี่ยแต่คุณยังสามารถอยู่ร่วมกันได้ในยะอย่างหนึ่งนะบี้มองว่าการที่ไพ่พลังงานไพ่ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์เองหลายๆบ้านนะ คุณจะอยู่ในโหมดของความสงบ หมายความว่าอะไร ก็ถ้ามีปัญหากันมาก่อนหน้านี้อยู่ได้อยู่ ถ้ามันจะมีอะไรที่ไปด้วยกันไม่ได้ก็ปล่อยไปตามเวรตามกรรมอ่ะถ้าพูดกันตรงๆนะ ก็บางคนอยู่ในโมเมนต์แบบนี้เลยเหมือนกับว่าโอเคถ้ามันยังถ้ามันยังมีอะไรที่ยังต้องไปกันต่อแล้วไปกันได้ก็ไปแต่ถ้าอันไหนที่คิดว่า เอ้ยมันเกินเยียวยาแล้วอะ ถ้ามันจะต้องถึงวาระหรืออะไรคุณจะยอมรับมันนะคะไพ่ในใบนี้ที่ขึ้นเนี่ยนะพลังงานไพ่มันสะท้อนออกมา ใน แบบแรกที่บี้บอกไปแต่ด้วยมุมที่บี้มองเองแล้วบี้มองว่ามีโอกาสอีกโซนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออก้าวข้ามความแตกต่างตรงนั้นไปแล้วหลายครั้งแล้วแต่ก้าวไม่ผ่านสักทีนะ <laughs> มันก็อาจจะมีแนวแนวนี้เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน คือเริ่มปลงกับเรื่องของ เรื่องของคู่ เพราะเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะมีอะไรไม่ตรงกันบ้าง แต่ถ้าเกิดไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนกัน อยู่ได้โดยที่ไม่สร้างความทุกข์ร้อนใจให้ก็ยังอยู่กันได้ แต่ถ้าเกิดเริ่มมีอะไรที่ ทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าชีวิตไม่สงบแล้วอะไม่ไม่ enjoy กับชีวิตแล้ว คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยอมให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่มันควรจะเป็นนะคะ ไม่ไม่โต้แย้งกับอะไรทั้งสิ้นแล้วอะไรเงี้ยนะ ทีนี้ สุขภาพนะคะ มีอะไรไหมเดือนเมษายนนี้ ชาวลัคนาราศีสิงหาระมัดระวังการเจ็บป่วยไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว บริเวณ คอนะคะ คอเช่นอะไร เจ็บไอ เจ็บคอไอนะคะ หน้าอกนะคะ นะ บริเวณอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับหน้าอกตรงนี้หัวใจเอ่ยหรือว่าสำหรับคุณผู้หญิงก็คือหน้าอกเลยนะคะ แล้วก็ช่องท้องค่ะนะคะ บริเวณช่องท้องนะคะสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือเอ่อเรื่องของสายตารวมไปถึง เอ่อเขาเรียกอะไรนะ เอ่อรองรองรองช้ำหมอตรงบริเวณข้อเท้าอะไรพวกนี้ค่ะ อาจจะต้องระมัดระวังการเจ็บป่วยไม่สบายเจ็บปวดตรงจุดนี้สักนิดหนึ่งในรอบของเดือนเมษายนนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาจากพลังงานหน้าไพ่จะเป็นประโยชน์กับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเลย หยิบไปใช้นะคะ เอาพลังงานดีๆ ไปใช้นะคะ อันไหนไพ่ guiding ไปแล้ว เลือกปรับเลือกใช้กับตัวเองอย่างเหมาะสมตามคอนเซปต์รายการของเราศาสตร์มูคู่สติค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับลัคนาราศีต่อไปค่ะ